วันนี้ก็กสิมา อยู่หัวอยู่สวนนึกเอาล่ะครับพี่น้องว่าจะ เอาหญ้าออก นี่ครับ ผักแมงลักพี่น้อง ไปตู้เฮานะครับพี่น้อง เน็บไว้ถ่ายกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ยุ่งกับฝุ่นแรงหน่อยครับพี่น้อง หลังจากฝนตก เออติดแล้วพี่น้องนี่งามแล้ว บ่ได้ใส่ปุ๋ยดีครับพี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่น เอายาวสักก้อนครับพี่น้อง ครับ ยุ่งตะก้อนพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กิน นี่พี่น้อง ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเฮือนนี่ล่ะ มันได้บ้านมันนิบไว้ตากินนะพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปตากินโอ้หมด นี่ครับพี่น้อง ปลูกหมองละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินเฮ็ดไปพอได้กินเนาะพี่น้อง พวกบ่ได้ซื้อเพิ่น บ้านเบียร์ไปเอามันเหน็บไปพี่น้อง นี่ครับ มันนี่ก็แล้วพี่น้อง นี่ปุ๋ยฝุ่น นี่ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นพอกอย่างดี นี่ครับพี่น้อง ไปเลยครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็สิหดนะครับพี่น้อง นี่ได้แล้ว นี่ครับเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ครับ ทางนี้ก็เป็นป่าทั่วเนาะครับพี่น้องนี่ งามแล้วพี่น้อง ปลูกเสี่ยมไว้ครับพี่น้องนี่ปลูกเสี่ยมไว้นี่ เพราะทางนี้งามแล้วครับ เป็นไงพี่น้อง งามแล้ว ครับ ถั่วฝักยาวพี่น้อง ถืกฝนกำลังเขียว เออปลูกบ่หลายดอกครับปลูกพอได้กิน เออผักสวนครัวเฮาครับพี่น้อง ผักสวนครัวเฮาปลูกพอได้กินเนาะ เออเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม